สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามทำใจวาไรตี้นะคะ วันนี้ก็เจี๊ยบจะมีเรื่องราวนะคะ ที่ดีๆนำมาแบ่งปันนะคะ เพื่อเป็นการเติมความรู้ เป็นการเติมปัญญานะคะ ให้กับตัวเอง ใครพร้อมฟังนะคะ ก็เชิญมาฟัง ใครที่ยังไม่พร้อม ไม่พร้อมฟัง เขาก็ไม่มาฟังอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ ใครที่ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ก็จะฟังยากหน่อย ก็จะฟังไม่ค่อยได้นะคะ ก็วันนี้ค่ะ ก็อยากจะพาทุกคน ให้มาดูนะคะ มาดูตัวเองว่า ว่านะคะ เอ่อ จะรู้ได้ยังไง จะทำยังไงให้เรารู้ว่า เฮ้ย ชีวิตเรา ติดอะไรอยู่เนี่ย ตัวเราเองเนี่ยติดอะไรอยู่ ชีวิตมันถึงไม่ก้าวหน้าสักทีหนึ่งนะคะ ไอ้สิ่งที่เราหวังไม่ได้ดังหวังนะ แต่สิ่งที่ได้นะคะ แต่สิ่งที่ได้มานั้นน่ะ ก็ไม่คาดคิด ไม่ได้หวังมาก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านที่ดีหรือว่าทางด้านที่ไม่ดี บางอย่างไม่ต้องการนะ ไม่ได้ปรารถนาเลยนะคะ ที่จะเจอเรื่องราวไม่ดีก็เจอ บางอย่างไม่ได้ปรารถนาเลยว่า เออ เอ่อ จะให้มาเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆ หรือว่าเจอคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ปรารถนาเลย ไม่มีใครที่จะปรารถนาเช่นนั้น แต่ทำไมอ่ะ ทำไมเราถึงเจอนะคะ ทำไมเราถึงต้องเจอด้วยนะคะ แล้วไอ้สิ่งดีๆที่เราปรารถนาทำไมเราถึงไม่เจอ นะคะ อ่า เคย เคย เคยสงสัยตัวเองกันบ้างไหมนะคะ แต่บางคนเนี่ยปรารถนา สิ่งดีๆนะ ก็ได้รับสิ่งที่ดี เพราะอะไร เพราะบุญค่ะ เพราะบุญ เพราะ กรรมดีที่เขาทำนะ เพราะการที่เขาคิดดีไงคะ การที่เขาทำความดีนะ แล้วก็พูดดีไปพร้อมๆกันนะ ไม่ใช่ว่าพูดดีแต่คิดไม่ดีนะคะ พูดดีแต่ทำไม่ดี อันนี้มันไม่สอดคล้องกัน ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกัน พูดดีคิดดีทำดีสอดคล้องกัน ทั้งสามกรรมนี้นะคะ มันถึงจะได้รับผลดี อย่างบางคนเนี่ยได้รับเรื่องที่ไม่ดีก็เพราะอะไร เพราะบางครั้งคิดดีไง แต่ปากตำหนิ ปากนินทาคนอื่นนะ อ่ะ บางครั้งพูดก็ดี เออ นะคะ พูดก็ดีทำก็ดี แต่ความคิดหรือเจตนาเนี่ยมุ่งไปในทางร้ายกับคนอื่นนะคะ ทีนี้มาดูกันง่ายๆ ทำไมชีวิตเราถึงติด ติดขัด ทำไมไม่เป็นไปได้ดั่งใจนะ สิ่งที่เราควรรู้ทำไมเราไม่รู้ แต่เรากลับไปรู้ในสิ่งที่มันไม่สมควรที่จะรู้ เช่น รู้เรื่องคนอื่นอย่างเงี้ย เออ นะคะ รู้เรื่องการแบบ เออ มองคนออก เอ่อ ดูพฤติกรรมคนออกว่าใครเป็นยังไง คนนี้เป็นแบบนั้น คนนั้นเป็นแบบนี้ เออ พฤติกรรมอย่างเงี้ย คนเนี้ย เดี๋ยวเชื่อเหอะว่าเป็น เดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนี้ คือนี่คือสิ่งที่ทำให้คนติดมากที่สุด ติดนะติดขัดในชีวิต เพราะอะไร เพราะเรามัวแต่ไปรู้คนอื่นอ่ะไปรู้ว่าเอออีขี้อีอีนี่ขี้นินทาไอ้นั่นขี้ด่าไอ้นั่นนิสัยไม่ดี อันนี้ขี้อิจฉา อันนี้พูดไม่จริงใจ คือเรามัวแต่ไปรู้คนคนคนนั้น ไปรู้คนอื่น ไปรู้เรื่องราวคนอื่นทั้งนั้นเลย แต่เราไม่รู้ตัวเองนะ นี่คือสิ่งที่คนติดมากที่สุดคือติด ที่ไม่พัฒนาตัวเอง ติด ที่ไม่ขัดเกลาตัวเองอ่ะเรารู้ว่าวันนี้เราพูดไม่ดี วันนี้เรารู้เรารู้ตัวว่าเฮ้ยวันนี้เราหงุดหงิดจังเลยเราโมโหเราเอ๊ะทำไมมันรู้สึกแบบเบื่อหน่ายรำคาญใจจริงๆอ่ะ ถ้าเรารู้ตัวเองแบบนี้นะเราจะมีวิธีแบบไหนล่ะทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกดีขึ้นมานะคะเราจะทำวิธีแบบไหนการอ่าเอ่อหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองผ่อนคลาย หาวิธีที่จะทำให้ตัวเองคลายเครียดนะหาวิธีที่ทำให้ตัวเองเนี่ยคลายปมต่างๆ ที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ก็ทำให้ตัวเองนะเกิดความรู้และทำให้ตัวตัวเองเนี่ยเกิดสติปัญญานะคะปัญญาก็คือการเจริญการพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะพัฒนาตัวเองขึ้นมาทำให้ดีอ่ะเรารู้แล้วว่าเออเรานิสัยไม่ดีนะเราชอบแบบเออพูดเรื่องคนอื่นเราชอบยุ่งเรื่องคนอื่นเราชอบสันนิษฐานว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เออเราต้องปรับปรุงตัวเองนะต่อไปนี้เราจะไม่ยุ่งเรื่องใครแล้วนะเราจะแบบเออตั้งใจเรารู้ว่าเออเราไม่เก่งภาษาเราต้องไปเรียนภาษาเพิ่มนะเพื่อที่จะแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเออได้งานใหม่ๆได้เจอ connection ใหม่ๆได้พบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆเอออยากบางคนอยากได้แฟนฝรั่งอย่างเงี้ยนะคะเออไปฝึกพูดภาษาไปแบบ ไปเอ่อเขาเรียกว่าไปหาเพื่อนหาอะไรที่เขาแบบรู้จักชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนี้นะคะคือคือดีกว่าดีกว่าแบบว่าเออ เนี่ยวันเนี้ยเออ เออเห็นพฤติกรรมคนนั้นเออ เนี่ย รู้นะว่าคิดอะไรอยู่เนี่ยเขาต้องคิดแบบนี้เขาต้องเป็นอย่างนี้คือวิเคราะห์ พฤติกรรมคนอื่นเนี่ยนะคะทุกวันเนี้ยเจอเยอะมากนะในชีวิตเนี่ยนะคนรอบข้างเนี่ยเป็นอย่างนี้กันเยอะมากแล้วไม่รู้ตัวเองด้วย คือเขารู้แค่ว่าเออสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขา เอ่อกำลังอ่ากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันคือมันคือ มันคือการที่คิดว่าเออคนอื่นทำไม่ดีแต่ลืมไปว่าแบบว่าขณะที่ตัวเองคิดเรื่องคนอื่นต่อว่าคนอื่นมันก็เป็นมันมันก็เป็นความไม่ดีของตัวเราแล้ว มาคนจะตายตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่เจริญปัญญาไม่เจริญสติไม่มีสมาธิไม่รู้จักตัวเองนะคะไม่รู้ว่าเออตัวเองกำลังพูด เอ่ออะไรอยู่นะพูดถึงเรื่องคนอื่นนี่ก็คือจบแล้วนะ คือ คือย้อนแย้งคือผิดแล้วนะ ผิดศีลธรรม <laughs> ผิดจรรยาบรรณมนุษย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดเรื่องตัวเองให้มากที่สุด พูดเรื่องเรื่องตัวเองก็คือพูดแบบในสิ่งที่ตัวเองอ่ะเอ่อมีความรู้มีความเข้าใจพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง พูดในสิ่งที่ตัวเอง เอ่อมีประสบการณ์นะ นั่นคือสิ่งที่มันควรพูด แล้วคำพูดนั้นควรจะเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์เนาะ เกิดประโยชน์ และก็ทำให้คนฟังอ่ะ เกิด เอ่อ สติปัญญา เกิดประสบการณ์ใหม่ๆนะ อ่า ให้เขาเนี่ย เอ่อ ไปพิจารณา นะคะ ให้เห็น ให้สะท้อนความจริงในตัวของเขา นะคะ ให้เกิดการที่คน คนที่ได้ฟังอ่ะ นำไปพัฒนาตัวเองได้ อะไรแบบนั้น นะคะ ก็เนี่ยคือสิ่งที่แบบคนเราติดมากที่สุด เพราะ เพราะงั้นเนี่ย พอติดปุ๊บเนี่ย พอมัน พอมันติดกับการที่ เอ่อ ไปยึดติดการรู้คนอื่นมากเกินไป โดยที่ไม่ ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเอง เฮ้ย เนี่ย ทำไม อ่า ช่วงนี้ อ่า รายได้เราน้อยจังเลย อยากมีรายได้เพิ่มต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นต้องมารู้ดิว่าเรามีความสามารถอะไร เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยขาดทักษะอะไร เพราะงั้นก็คือไปเติมความรู้ ไปเติมทักษะ ไปเติมความสามารถให้กับตนเองนะ ในจุดๆนั้นนะ เมื่อ เมื่อไหร่ที่เรามีความสามารถนะ มีการเรียนรู้ มีการพัฒนาตนเอง เราก็จะสามารถทำได้นะ ในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครถามว่า เฮ้ย ชีวิตติดขัดอะไรนะ ติดแค่นี้แหละนะ รู้เรื่องคนอื่นมากเกินไป แต่ไม่รู้ตัวเอง แค่นั้นจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ใน ในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ